กางเกงดำถุงเท้าแดง ศาสนาพระมหากษัตริย์โดยการยืนตรงเคารพ8อนุสรณ์เขียวชอุ่มหมายเลข31คำพิทูล ผู้ประเมินผู้ตัดสิน ลำพูนวอริเออร์นะครับก็ขอ
วันนี้ก็โอเคฮะวันนี้ถือว่าหัวใจของเด็กๆนะฮะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีเพราะว่า จริงๆแล้วผมหมายมั่นปั้นมือว่าแมตช์ที่แล้วผมแพ้เข้าไปแล้วก็แมตช์นี้ ขอล้างแค้นคืนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จก็วันนี้ก็ขอชื่นชมเด็กๆที่วันนี้ก็ถือว่าวันนี้เขาสมบูรณ์แล้วครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราวางแผนยังไงบ้างครับ แล้วสามารถวันนี้เอาชนะได้ครับ
ก็ โอเคในเรื่องความฟิตก่อนอันดับแรกเลยแล้วก็ในเรื่องของการ test คู่ต่อสู้นะฮะแล้วก็ เมื่อ 2-3 วันมานี้ในเรื่องการเข้าทำแต่วันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็พยายาม
และเกมต่อไปครับมองดูแล้วเราต้องไปปรับอะไรบ้างไหมครับ
ก็ เจอพิจิตรแต่ที่แมตช์หน้าเจอพิจิตรคิดว่าพิจิตรก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับแต่ถามก็คือตอนนี้ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นกับพิจิตรอีกครั้ง
ก็ เหมือนอย่างที่บอกครับฟุตบอลเจอกันภายใน1 อาทิตย์2แมตช์ ก็อยู่ที่รายละเอียดว่าใครจะทำ
ได้ดีกว่ากันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้โทษเด็กนะครับเพียงแต่ว่าเราควรจะได้เราไม่ได้แล้วก็เรามาเสียลูกผิดพลาดของเราเองลูกเดียวแท้ๆก็เป็นที่มาของความพ่ายแพ้แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้อง ไม่มียอม ครับต้องเดินหน้าต่อไม่มีท้อถอยก็ต้องกลับไปปรับปรุงข้อแก้ไขในเรื่องรายละเอียดการทำประตูครับผม
ครับตอนที่เปลี่ยนผู้เล่น2ตัวลงไปแล้วเกมเริ่มดีกลับมาพอเปิด23ลงไปรู้สึกว่าทางด้านแนวรุกปีกซ้ายนี่ก็ทำให้เบาลงไป ตรงนี้มองยังไง
ใช่ ใช่ครับ ก็ต้องวัดละเพราะเราต้องการประตูนะครับ เราก็ต้องการตัวเป้า ซึ่งประสบการณ์ในเวทีนี้เขายังมีน้อยก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างลูกที่หลุดเดี่ยวเข้าไปใช่ไหมถ้าเขามีประสบการณ์เยอะๆนี่ไม่น่าจะพลาดตรงนี้
ครับมองไปเกมหน้าครับ
ก็ ผมมองว่าปีนี้โซนเหนือหนักทุกทีมอยู่แล้วนะครับทีนี้อยู่ที่รายละเอียดแต่จริงๆแพ้วันนี้บ้างก็ดีเด็กเราจะได้ไม่เหลิงนะครับจะได้ไม่ประมาทนะครับการฝึกซ้อมจะได้เข้มข้นขึ้นอีกนะครับเขาชะล่าใจไปหน่อยในเรื่องการฝึกซ้อมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเข้มข้นหนักขึ้นกว่าเดิมครับ